พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
เป็น EP ที่2
EP ที่2ในสัปดาห์ที่3
ของเป็นคู่ที่โอ้โหพ่อผีแดงไม่อยากทายเลย เบรนท์ฟอร์ดที่โอ้โหฟอร์มโคตรดีเลยครับครึ่งชั่วโมง
อัดแมนยูไป4เมล็ด
โอ้โหช้ำเลยยิ่งพูดยิ่งช้ำ นัดที่แล้วสงสารพอร์ตสมัธเลยครับ สงสารจริงๆ
เละเทะ
เจอแมนซิตี้เข้าไปคู่แมนซิตี้โหดมากโหดไม่รู้จะโหดไปไหนแถมจะซื้อตัวใหม่อีก โอ้โห พอแล้วมั้ง <laughs> นะครับเวสต์แฮม นัดที่แล้ว
แพ้
แพ้ไปนัดแรกก็แพ้
แพ้เป็นเพื่อนกับแมนยู
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการพ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
เป็น EP ที่2
EP ที่2ในสัปดาห์ที่3
ของพรีเมียร์ลีกนะครับ
ใช่
ได้พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วก่อนมีคู่ที่แบบไฮไลท์เลยคือแบบโหมันสุดมันหลายคู่มากนอกจากคู่ไฮไลท์แล้วก็ยังมีคู่ที่เป็น Talk of the Town คือคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โดน โอ้โหเละเทะโดนอะไรนะ
เบนฟอร์ด
เบรนท์ฟอร์ดถล่มไป4-0 เป็นสกอร์ที่ไม่มีใคร คาดคิดเลย ว่าจะจบแบบนี้แต่ว่าคะแนนตอนนี้ครับคะแนนของนอกจากผีแดงจะเละเทะแล้วครับพ่อผีแดง ก็เละเทะเหมือนกันครับเพราะได้ไปแค่3คะแนน ส่วนลูกเด็กหงส์จัดไปกี่คะแนนครับ
12คะแนน
โอ้โหมีทายถูกเป๊ะๆไปแบบ3คู่เลยไปดูนะครับว่ามีคู่ไหนบ้างที่ทายถูกเป๊ะๆเริ่มจากคู่แรกเลยที่ทายถูกเป๊ะๆคือแอสตันวิลล่าเจอกับเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าชนะไป2-1จัดไป3คะแนนเต็มๆโอ้โหอีกคู่นึงครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มบอร์นมัธไป4-0ทายถูกเป๊ะ พ่อทายแค่ 3-0 ลูกทายไป 4-0 จัดไปโอเคและอีกคู่หนึ่งที่ทายตรงเป๊ะๆก็คือคู่ของเชลซีและก็สเปอร์ เชลซีกับสเปอร์ที่เสมอกันไป2-2เดือดมาก
เดือดมาก
เกมนี้เป็นเกมเดือดเดือดเพราะว่าเดือดไปจนถึง
โค้ช
โค้ชผู้จัดการทีมข้างสนามโดนใบแดงไปเลย
ติดโทษแบน1นัด
จะสอยกันทั้งนั้น จะสอยกันข้างสนามกันทั้งนั้นก็เลยติดโทษแบน อันก็คือผลของสัปดาห์ที่แล้วไปโอเค เดี๋ยวเรามาทายของสัปดาห์นี้กันดีกว่าอีก10คู่ของสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะทายว่าอะไรกันบ้างคู่ที่1ครับเรามาทายกันดีกว่านะครับคู่ที่1ของสัปดาห์นี้จะเป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์โอ้โหสเปอร์2นัดมาดีมาก ชนะ 4-1 แล้วก็เสมอ 2-2 เชลซีเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนวูฟแฮมตันนะครับสัปดาห์ที่แล้วของวูฟก็คือเสมอไป0-0 กับฟูแล่ม
ใช่
สัปดาห์นี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้าน ขุมกำลังของสเปอร์ในสัปดาห์นี้น่ากลัวยังน่ากลัวอยู่ไหมครับมีใครบาดเจ็บบ้าง
ยังน่ากลัวอยู่
ครับ
แล้วก็ คนที่บาดเจ็บก็ไม่ได้ก็ เป็นแบบพวกตัวใหม่ๆ แล้วก็แบบตัวเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ลง
เรียกได้ว่าไม่กระทบกระเทือนแน่นอน
ไม่กระทบกระเทือนแน่นอน
ไม่กระทบกระเทือนนะครับเจอวูฟแฮมตันเพราะว่าวูฟก็มีเจ็บบ้าง
มีเจ็บบ้าง
มีตัวเจ็บบ้างนะครับแต่วูฟก็ดูจากข่าว สัปดาห์ที่แล้วก็ทรงดีก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่แต่สเปอร์นี่เรียกว่าโหดเลย
หมดเลย
โหดเลยจริงๆโหทายเลยดีกว่าครับระหว่างสเปอร์เปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตัน ลูกเด็กหงส์ ทายว่า
สเปอร์เปิดบ้านชนะ3-1
เฮ้ย 3-1 เลยครับ
3-1
โอ้โห3-1ครับลูกเด็กหงส์บอกว่า3-1ส่วนพ่อผีแดงครับสำหรับคู่นี้คิดว่าดูจาก2นัดที่ผ่านมาสเปอร์เนี่ยมีภาษีดีกว่านะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วย คิดว่าน่าจะชนะถ้าได้ลูกแรกเร็วเนี่ยผมว่าไหลแน่นอนน่าจะจัดไป3-0โอ้ วูฟทำอะไรสเปอร์ไม่ได้แน่นอนครับผมคู่ที่2ครับ ระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้าน รับการมาเยือนของ Nottingham Forest ที่ได้3แต้มแรกในพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอาชนะไปได้นะครับชนะเวสต์แฮมไป1-0ดูจากทรงแล้วยังไงดีครับเอเวอร์ตันกับ Nottingham Forest วิเคราะห์นิดหนึ่ง
รู้สึกว่า เอเวอร์ตันเนี่ยที่เล่นมาก็อยู่ที่กองหลังด้วยกองหลังไม่ดี
กองหลังยังไม่ดี
แต่กองหน้าก็เจ็บ
โอ้โหกองหลังไม่ดีกองหน้าเจ็บเหลือใครเล่นไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ตาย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 
ส่วน Nottingham Forest เนี่ยเป็นตัวเจ็บเก่าๆที่เขาซื้อมาใหม่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องใช้ที่เจ็บไป
ลินการ์ด
ลินการ์ดไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บลงได้
ลงได้เจสซี่ลินการ์ด ตัวความหวังไหม
พอหวัง
เฮ้ยแต่ว่ากองหน้าของฟอเรสต์มีตัวหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วโอ้เร็วมากเลย
เร็วมาก
ตัวเร็วมากที่แบบว่าคอยขึ้นไปทำเกมโอ้โหตัวนั้นนี่เรียกว่าอันตรายเหมือนกัน
อันตรายเหมือนกัน
ทำให้ชนะเวสต์แฮมมานะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็เลยแบบ แต่ว่าเจอกับเอเวอร์ตันทีมที่ก็ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับผลงานยังไม่ได้ดีมากแล้วก็ยังไม่ได้แต้มเลยจาก2นัดที่ผ่านมายังเป็นแบบ0คะแนนเพราะแพ้ทั้ง2นัด
ยังไม่ได้
ส่วนฟอเรสต์เนี่ยได้มาแล้ว3แต้มแรก อ่ะทายเลยครับสั้นๆสำหรับคู่นี้เพราะเดี๋ยวเรามีบิ๊กแมตช์ที่เราต้องไปขยี้กัน นะครับ
ใช่
คู่นี้ ระหว่างเอเวอร์ตันกับฟอเรสต์ ลูกเด็กหงส์ทายว่า
นอตติงแฮมฟอเรสต์บุกไปชนะ1-0
เฮ้ยอีกแล้วเหรอได้อีก3แต้มเลยเหรอครับ
เอาไปอีก 3 แต้ม
โอ้โหถ้าได้อีก3แต้มนี่เรียกได้ว่า
หัวตาราง
โหยขึ้นมาเป็นทีมหัวตารางเลยนะครับโอ้โห3แต้ม2นัดติดนี่นะครับโอเคฟอเรสต์ชนะ
ใช่หนึ่ง
บุกไปชนะ 1-0 ส่วนพ่อผีแดงนะครับก็ คราวที่แล้วเชียร์เอเวอร์ตันไป นะแล้วก็ผิดหวัง ไม่ได้ช่วยเลยไม่ได้ทำให้ได้แต้มเลย แล้วดูจากฟอร์มแล้วก็คิดว่ายังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดีฟอเรสต์นี่แบบตอนแรกว่าจะไม่ดีแต่ว่าพอดูจากทรงการเล่นนู่นนั่นนี่เริ่มดีขึ้นเริ่มนิ่งขึ้น นะครับก็แต่คิดว่านัดนี้มาเล่นในบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยเอเวอร์ตันน่าจะปล่อยของได้ละ ก็เลย ขอทายว่าเสมอกันไป0-0ครับต่อครับคู่ที่3สัปดาห์นี้คู่ที่3ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับเซาท์แฮมป์ตัน เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดบ้าน King Power Stadium นะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน นะครับคู่นี้ก็นัดที่แล้วก็เรียกได้ว่าเจอเกมเดือดมาทั้งคู่เพราะว่าเลสเตอร์ซิตี้เจออาร์เซนอล ซัดกันไป4-2อาร์เซนอลชนะไปแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยมีฮึดมีฮึดมีฮึดนิดนึงนะครับก็เรียกว่าทรงดี ทรงดีทีเดียว แล้วก็ส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็ไปเสมอ มา2-2อ่ะวิเคราะห์นิดนึงครับระหว่างคู่นี้เลสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันมีตัวเจ็บมีอะไรไหมครับ
มีครับ
ของใครครับ
ทั้งคู่
ทั้งคู่เลยเจ็บทั้งคู่
ทั้งคู่เลยแต่ส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันอ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องของทางด้านเกมรับที่แบบไปเสียให้ลีดสองลูกก่อนด้วยในนัดที่แล้ว แต่เกมรุกเขาก็โอเค
ก็ได้กลับคืนมา
ใช่
สองลูกเหมือนกัน
แต่ปัญหาที่เกมรับ
โอ้แต่ว่าเลสเตอร์ไม่รับไม่แย่กว่าหรอครับเสียให้อาร์เซนอลไป4เมล็ดครับ
นั่นมันเป็นเล่นกับทีมใหญ่นะครับ
อ๋อ แต่โหดมากเลยนะอาร์เซนอล
โหดมากฤดูกาลนี้
เปิดฤดูกาลมาเล่นได้แบบว่าฟอร์มดีมากเลยนะครับแต่ว่าก็เลสเตอร์ก็จัดมาได้2เมล็ดในสัปดาห์ที่แล้วส่วนของเซาท์แฮมป์ตันก็ไปเสมอลีดมา2-2เหมือนกันคิดว่ายังไงดีครับใครมีภาษีกว่ากันสำหรับเกมนี้
น่าจะเป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านด้วย
เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็อยากได้ชัยชนะเอาจริงเขาคงอยากได้ชัยชนะแล้วนะครับในนัดนี้ทายว่า
เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะ1-0
เลสเตอร์ซิตี้ เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป1-0
ใช่
โอ้โหเซาทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคราวที่แล้วยิงกันมาคนละเยอะเลยนะ2ลูก2เมล็ดกัน
คราวนี้เชื่อได้ว่าทำอะไรกันไม่ได้
ส่วนพ่อผีแดง ขอทายว่า เลสเตอร์ซิตี้ ชนะเหมือนกันครับ2-0 2-0เปิดบ้านครับเล่นในบ้านต้องอัดซะหน่อยนี่ลองดูครับถึงคู่ที่4ครับมาคู่ที่4แล้วเป็นคู่ที่โอ้โห พ่อผีแดงไม่อยากทายเลย เป็นคู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดที่โอ้โหฟอร์มโคตรดีเลยครับฟอร์มดีมาก ครึ่งชั่วโมง
อัดแมนยูไป4เมล็ด
โอ้โห ช้ำเลยยิ่งพูดยิ่งช้ำ เล่นดีมากอ่ะ คือคราวที่แล้วที่วิเคราะห์ไว้ว่าแบบโอ้อาจจะทำอะไรแมนยูไม่ได้นัดแรกดูไม่มีทรงเลยนู่นนั่นนี่โอ้โห
โหพอมาแบบ
เจอแมนยูเรียกได้วางแท็กติกมาเพื่อเจอกับแมนยูเลยเพราะว่าถ้าเปิดยาวหลุดปุ๊บกองหน้าหรือว่าตัวที่เหลือหลุด สวนกลับปั๊บเสียประตู เบิกเลิกด้วยลูก DKR ที่โอ้โหลูกนั้นต้องรับเนี่ย รับไม่ได้ซองแตกไปนะครับยังไงดี คู่นี้
คู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดที่ภาษีมีดีกว่าเพราะว่านัดที่แล้วก็ฟอร์มดีด้วยแล้วก็ตัวเจ็บก็ยังน้อยกว่า
ครับฟูแล่ม ในสัปดาห์นี้จะรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดที่กำลังมาแรงได้ไหมพี่คิดว่า
คิดว่าไม่น่าจะได้
ไม่น่าจะได้ด้วย
ไม่น่าจะได้แต่อาจจะเสียไม่เยอะ
เฮ้ยทำไมอ่ะคราวที่แล้วเขากำลังมาใจเขากำลังมาเลยเบรนท์ฟอร์ด
แต่ฟูลแลมนี่ก็เกมรับดี
เกมรับดีกว่า
เกมรับดี
ดีกว่าแมนยูแฮ่ โจ้ เอาซะช้ำเลยคิดว่าน่าจะต้านทานได้
ใช่
แต่เบรนท์ฟอร์ดเขามีดีที่ลูกแบบสวนกลับโยนยาวปั๊บเข้ามานะ
ใช่แต่ว่าฟูลแลมเนี่ยเป็น ดูจากนัดแรกนะคือกดดันลิเวอร์พูล
ครับ กดดันลิเวอร์พูลได้
บุกกดดันแบบ pressing หนัก
เสมอไป
เสมอไป
ก็เลยคิดว่าฟูแล่มน่าจะรับมือได้
น่าจะรับมือได้
น่าจะรับมือได้อ่ะงั้นทายเลยดีกว่าครับระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดคิดว่าผลออกมาเป็นไงครับ
เบรนท์ฟอร์ดบุกไปชนะ2-0
นี่ฟูแล่มคาบ้านไป0-2ไปนะส่วนพ่อผีแดงก็ยังคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะแบบฮึกเหิมเนื่องจากชนะแมนยูมาพูดแล้วก็ช้ำ ก็คิดว่าน่าจะ เล่นแผนคล้ายๆเดิมนะครับเพราะว่าไปเยือนแล้วก็น่าจะบุกสวนกลับอะไรเงี้ยครับถ้าได้จังหวะที่ดีกองหน้าเข้าฝัก ก็อาจจะมีโอกาสจริงๆตั้งใจไว้ว่า2เหมือนกันแต่ว่าอยากฉีกคิดว่าฟูลแลมน่าจะได้สักลูกหนึ่งฟูลแลมแพ้ไป1-2เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
คู่ที่5ครับคู่ที่5เป็นการเจอกันระหว่างคริสตัลพาเลซกับแอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลซก็ นัดที่แล้วเสมอ ลิเวอร์พูลมา1-1นะครับแต่ไม่บุกเลยอ่ะคริสตัลพาเลซไม่บุกเลยอ่ะไม่บุกเลยเห็นแล้วแบบขนาดเหลือ11คนตอนเหลือ11คนมากกว่าเนี่ยแล้วนั่นเหลือลิเวอร์พูลเหลือ10ต้องลุยแล้ว
ต้องลุยแล้ว
ไม่ลุยเลยอะครับแพทริกเวียร่าคือแบบเซฟอะ ใช้แผนเซฟผมไม่ค่อยชอบดูจากการเล่นแล้วนะคือจริงๆอะควรจะแบบ
ควรจะบุกไปแบบ
ควรจะชนะ
มันควรจะชนะ
ควรจะขยี้ หงแดง พูดแล้วก็เจ็บใจอย่าเพิ่งพูดเยอะเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนโอเคส่วนแอสตันวิลล่าก็สัปดาห์ที่แล้วก็ชนะมาชนะเอเวอร์ตันมา2-1วิเคราะห์ยังไงดีครับคู่นี้
แอสตันวิลล่าน่าจะแบบหนักอาการหนักหน่อยเพราะว่าเป็นตัวหลักไปแบบตัวหลักที่ แบบก็มีบทบาทกับทีมเยอะอย่างฟิลิเป้กูตินโญ่ไปเจ็บ
โอ้ตายแล้ว
มีตัวหลักตัวเดียว
ตัวหลักตัวเดียวที่เจ็บไปส่วนคริสตัลพาเลซ
ใช่ คริสตัลพาเลซเนี่ย
นะครับกองหลังเจ็บไหมที่โดนโขกหัวโขกไว้
ไม่เจ็บ
<laughs> เอานึกว่าโอ้ยตอนล้มไปนึกว่าโอ้โหบาดเจ็บสาหัสต้องเข้าโรงพยาบาลดราม่า
เชิญไปเล่นละครได้เลย
นี่ <laughs> ก็คริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ก็พ่อผีแดงคิดว่าน่าจะเหนื่อยๆไม่น่าจะอะไรน่าจะดูทรงกันไปอะไรเงี้ยครับรอบุกสวนกลับรอแบบหาจังหวะบุกสวนกลับอาจจะเหนื่อยๆกันลูกเด็กผมคิดว่าสกอร์เป็นเท่าไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นที่แอสตันวิลล่าบุกไปชนะ2-1
บุกไปชนะคริสตัลพาเลซ 2-1สกอร์เดิมเลย
สกอร์เดิม ยังเชื่อในเจอราร์ด
ไม่ยังเชื่อในเจอราร์ดว่ายังจะสามารถ บุกพาทีมนะครับไปชนะถึงถิ่นของคริสตัลพาเลซได้ส่วนพ่อผีแดงจะทายว่าเสมอกันไป1-1ทำได้ครึ่งหลังด้วยครึ่งแรก 0-0 นี่เป็นไง detail เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
<laughs> คู่ต่อไปเป็นการเปิดบ้านของปอร์ตสมัธนะครับเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลคู่นี้โอ้โห นัดที่แล้วสงสารพอร์ตสมัธเลยครับ สงสารจริงๆ
เละเทะ
เจอแมนซิตี้เข้าไปคู่แมนซิตี้โหดมากโหดไม่รู้จะโหดไปไหนแถมจะซื้อตัวใหม่อีก โอ้โห พอแล้วมั้ง
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้วเขาบอกเล่นได้เนี่ยเล่นแบ็คขวาแบ็คซ้าย
โอ้ย
เออกองหน้าก็เล่นได้ปีกขวาปีกซ้าย
โอ้มันเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยเล่นโกได้ไหม
กองกลางก็เล่นได้ ไม่ได้
โอ้โห ยังจะซื้ออีกครับแค่นี้ก็ขุมลังที่มีอยู่ก็โหดสุดจัดประหลัดบอกไปแล้วโอ้โหสุดจริงๆ 4-0 ที่ได้มานี่คือแบบโอ้โห เห็นแล้วอิจฉาครับคนเชียร์เมืองเดียวกันแล้วเห็นแมนซิตี้เล่นดีแบบนี้แบบโอ้โหดีมากอ่ะดีจนแบบ ส่วนอาร์เซนอลนัดที่แล้วชนะ
เลสเตอร์ซิตี้
4-2โอ้โหมันเยอะเหมือนกันอันนี้ก็โหด กาเบรียลเชซุสโอ้โหคราวที่แล้วทายว่าเท่าไหร่นะทายว่าต้องยิงเท่าไหร่
ไทยมันต้องยิงไม่ต่ำกว่าสองก็ยิงไม่ต่ำกว่าสองจริงๆยิงสองพอดี
โอ้โห เกือบแฮตทริกหลายรอบเกือบแฮตทริกแบบโอ้โหหลายจังหวะมากเชซุสนะครับแต่ก็ได้มา2เมล็ดแต่ว่าก็ วันนั้นก็เรียกได้ว่าโลกสงบสุข เพราะว่าโลกเนี่ยรอคอยเชซุสยิงแล้วก็ยิงเข้าไป2เมล็ดเกือบได้แฮตทริกด้วยโลกสงบสุขเลย นะครับแต่ว่ามันมากเกมนั้นแล้วก็
มันมาก
เรียกได้ว่า4-2ไปนะครับ ส่วนนัดนี้พูดถึงนัดนี้ดีกว่านัดนี้ปอร์ตสมัธ เปิดบ้านมีโอกาสไหมมีโอกาสจะสามารถทำเกมขึ้นไปบุกยิงอาร์เซนอลบ้างได้ไหม
คิดว่าอาจจะมีแบบได้ยิงแต่ว่าโกของอาร์เซนอลก็เหนียวอะ
เออใช่
แรมเดล
โอ้โหเหนียวอันนี้ก็โกนี่มีผลนะมีผลมีส่วนมากเลยครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยโอ้โห ชนะมาคราวที่แล้ว4-2เหนียวมาก เชซูสอีกนะแต่ละตัวของอาร์เซนอลปีนี้มาดีมาก
มาดี
มาดีจริงๆส่วนปอร์ตสมัธขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลง
นัดแรก
ชนะ
2-0
2-0
พอนัดที่2เจอแมนซิตี้โอ้โห ท้อแท้ในอาชีพเลย
ท้อแท้เลย
ท้อแท้เลยโดนไป4เมล็ด คิดว่านัดนี้พอร์ตสมัธจะรับมือกับอาร์เซนอลได้ไหมและผลจะเป็นยังไงครับ
คิดว่านัดนี้ บอสมัตน่าจะ ยิงไม่ได้ก็น่าจะ
ยิงไม่ได้เลยเหรอ
ยิงไม่ได้เลย
โอ้โห
แต่อาจจะมีแบบหวาดเสียว
หมายถึงไงฝ่อมาแล้วใจฝ่อมาเลย
<laughs> ได้บอกเลย
ใจฝ่อเจอแมนซิตี้อัดมายิงไม่ได้เลย
ยิงไม่ได้เลย
โอ้โห
แต่อาจจะมีแบบเสียวๆอาร์เซนอลเนี่ย
น่า
ยิงได้แน่นอน
ยิงได้แน่นอนบุกมายิงแน่นอน
บุกมายิงแน่นอน
กำลังคึกเลยฮะ
คือ
กำลังคึกเลยทายเลยแล้วกันครับระหว่างพอร์ตสมัธเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลผลจะเป็นไงครับ
คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกมาชนะ3-0
เฮ้ย 3-0เลยเหรอ
3-0
เตะในบ้านนะ
ในบ้านก็ในบ้านเถอะ
โอ้โห3-0เลยครับอาร์เซนอลลูกเด็กผมคิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะชนะ 3-0 ส่วนพ่อผีแดงก็คิดว่า อาร์เซนอลมีโอกาสมากกว่าแหละมีโอกาสมากกว่าเพราะทรงกำลังดีกำลังมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวปอร์ตสมัธเองเนี่ยเพิ่งเจอแมนซิตี้ถล่มมา4-0ก็อาจจะแบบมีแป้วๆนิดหน่อย นะแต่ว่าไม่น่าจะเสียเยอะคิดว่านะเล่นในบ้านน่าจะแบบว่าตั้งรับอะไรเงี้ยครับตั้งรับแต่ถ้าเสียลูกแรกเร็วเนี่ยอาจจะแบบไหล
ไหล
ก็ กังวลอยู่กี่ถ่ายเท่าไหร่นะ
สาม
3-0
อืม
โอ้โห เราจะไปทรงไหนเอา 2-0 แล้วกันครับ อาร์เซนอลบุกมาชนะ2-0คู่ต่อไป เป็นเวสต์แฮมครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน นะครับเวสต์แฮม นัดที่แล้ว
แพ้
แพ้ไปนัดแรกก็แพ้
แพ้เป็นเพื่อนกับแมนยู
2 นัดติด
แพ้สองนัดติดเป็นเพื่อนกัน
อยู่อันดับที่อะไหร
19กับ20
แมนยูอยู่
20
ว้าย แมนยูอยู่20เพราะลูกได้เสียแย่กว่าเวสต์แฮมเป็นแบบโอ้โห พูดแล้วก็ช้ำ เป็นในรอบ30ปีได้มั้งที่แมนยูผลงานย่ำแย่ถึงขั้นลงไปอยู่ที่อันดับที่20แต่ว่าถ้าย้อนกลับไป30ปีที่แล้ว2นัดแรกแมนยูแพ้สมัยท่านเซอร์เข้ามาทำฤดูกาล992 93แพ้2นัดแรกแต่จบที่แชมป์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่าคู่แดงเดือดเอาคู่นี้ก่อนระหว่างเวสต์แฮมกับไบรตัน เวสต์แฮม ยังไงดีครับ
เวสต์แฮมเนี่ยยังแบบ ยังงึกงักอยู่แบบ
งึกงัก
ยังจบสกอร์ไม่ลง
ใช่ดูจากนัดที่แล้วเกือบไปเจียนอยู่เจียนไปเฉียดไปเฉียวมา
แล้วก็พลาดจุดโทษไปอีก
ใช่ ก็เลยแบบยังดูไม่แบบไม่เสถียร ยังดูไม่ เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับส่วนไบรตันนะครับ
ไบรตันเนี่ย
ชนะแมนยูมา
ชนะแมนยูมาเหมือนกัน
ชนะแมนยูมานัดแรก
แต่นัดที่สองก็เสมอกับนิวคาสเซิล ซึ่งก็เป็นผลงานที่ดีในสองนัดแรก
ครับ
ตัวเจ็บสองทีมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่า ก็เป็น ตัวที่ไม่ค่อยได้ลงอ่ะเจ็บ
จะเป็นการเจอกันระหว่างหัวตารางกับท้ายตารางนะไบรตันตอนนี้อยู่หัวตาราง เวสต์แฮมอยู่ท้ายตาราง ทายเลยดีกว่าครับระหว่างท้ายตารางเปิดบ้าน
เจอ
ต้อนรับการมาเยือนกับหัวตารางเวสต์แฮมเจอไบรตัน
คิดว่าเวสต์แฮมน่าจะเอาชนะได้1-0
เวสต์แฮม
เวสต์แฮม
โอ้เล่นในบ้านนะครับชนะ1-0ผมยังเชื่อในศักยภาพของไบรตันที่ไปเอาชนะแมนยูได้เอาสกอร์เดียวกันกับที่ชนะแมนยูเลยพูดไปให้ช้ำกันเข้าไปอีก
2-1
2-1 บุกมาชนะเวสต์แฮมได้2-1ครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าใครจะถูก <laughs> โอเคคู่ต่อไปครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้าน ต้อนรับเชลซีที่มาแรงโคตรๆแรงสุดๆคือเล่นดีมากอ่ะ
แรง
นัดนั้นที่เสมอ 2-2 นี่เชลซีบุกอย่างเดียวเลยอ่ะ บุกแหลก ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ สเปอร์ก็ตาม สไตล์แบบ ของคอนเต้ก็คือเราสวนกลับ
ใช่แต่เชลซีนี่เปิดหน้าแรกเปิดหน้าบุกตลอด
บุกอย่างเดียว
มันมากเล่นมันมากอันนี้ฟอร์มแชมป์เลย
ฟอร์มแชมป์
ทุกต้นฤดูกาลเชลซีจะเป็นอย่างนี้ ฟอร์มแชมป์
แล้วค่อยไป drop ทีหลัง
แต่ว่าฤดูกาลนี้คิดว่าไม่ดูจากตัวนักเตะดูจากว่า โอ้ ดีมาก ขุมกำลัง
แต่ก็ยังใช่อยู่ดี
ใช่ไหม <laughs> ใช่อะไร ใช่แชมป์
ไม่ใช่แชมป์
<laughs> เฮ้ยเอาอาจจะได้ก็ได้ฤดูกาลนี้ว่ามาฟอร์มดีมากนะครับเชลซีเอาพูดถึงลีดกัน
พูดถึงลีกก่อน
ลีดยูไนเต็ดวันนี้เป็นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
ดูมีสามารถรับมือกับเชลซีได้ไหมเพราะว่าเชลซีมาดุมาก
เชลซีก็มาดูจริง ส่วนลีดเนี่ยคนเจ็บเยอะมาก
เยอะมากอีกแล้ว
เยอะมากอีกแล้วหกคนเหมือนเดิม
โอ้โหตายแล้วแล้วเจอเชลซีที่กำลังดุด้วย และตัวเจ็บเยอะด้วยลีด เราจะรับมือกันไหวไหมฮะ
คิดว่าน่าจะโดนไม่เยอะ
<laughs> โดนแต่ไม่เยอะเหรอ
แต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะ
ทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
เพราะว่า ทูเคิลก็ไม่ได้คุ้มค่าสนามด้วย
เฮ้ยไม่น่ามีผลเท่าไหร่นะ
มี
มีหรอจริงหรอ
มีจริง
ทำไมอ่ะคิดว่าไม่น่ามีผลเพราะว่าเขาน่าจะวางแท็กติกอะไรมาแล้วเรียบร้อยมาสั่งการมาแล้ว
ๆวางมาแล้วแต่ว่าอาจจะแบบ พอเวลาเจอสถานการณ์ ของที่ทูเคิลต้องมาลงเองก็ไม่ได้ก็ต้องเป็น
อืม
ผู้ช่วยมาแทนก็อาจจะไม่
โอเค โอ้แต่ดุมากเลยนะนักเตะ
แต่ดูจริง
โอเคอ่ะก็เลยขอทายว่า
ขอแท้ว่าเชลซีชนะ2-0
บุกไปชนะ2-0เบาๆไป2ประตู2เมล็ดพอไม่มี4เหมือนแมนซิตี้เขาเหมือนอะไรอาร์เซนอล
ไม่มี
2-0พอ
2-0พอ
2-0 นะครับ
เก็บนักเตะไว้
เก็บนักเตะด้วย
ใช่
ก็ โอเคส่วนพ่อผีแดงคิดว่าลีดน่าจะเล่นเกมตั้งรับ ขนาดเล่นในบ้านนะแต่คิดว่าลีดน่าจะเล่นเกมตั้งรับนะครับแล้วเพราะว่าเชลซีเนี่ยเกมบุกเขาแบบโหดมาก โหดทุกตัว บอกเลยโหดทุกตัว ก็ คูลิบารี่ขึ้นมายิงไหม <laughs> คูลิบารี่จะได้ยิงไหมครับเพราะว่าผู้บุกแหลกกันมาก
ฮัตทริกไปเลยคูลิบารี่เนี่ย
โอ้ยตายแล้วเป็นกองหลัง
เหรอ
เป็นกองหลังไม่ได้เป็นกองหน้าไม่ได้รู้ว่ากู คิดว่า เชลซีน่าจะมา บุกชนะลีดยูไนเต็ดไปนะครับ 2-0 เนี่ยนะ
2-0
พ่อผีแดงคิดว่า 3-0 ครับ เชลซีบุกมา คาบ้านให้ลีดเลยครับ0-3คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้โอ้โหสงสารนิวคาสเซิล
หรือเท
บอกเลยว่า ตอนนี้มาแรงอีกทีมหนึ่งก็คือแมนซิตี้นี่เรียกได้ว่าเป็นเต็งแชมป์ดูจากขุมกำลังนักเตะของหน้าฮาแลนด์
ฟิลโฟเดน
โฟเดน
มาเลส
มาเลสเดอะบอย
แจ็คกิลิช
กีลิชโอ้โหแต่ละตัวใครก็ได้อะ
ใครก็ได้ส่งเอาเถอะ
พร้อมยิงอ่ะทุกตัวเดอะบอยนัดที่แล้วเดอะบอยโดดเด่นมากขู่ทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งส่งโอ้โห
จ่ายมาเถอะ
ขุมกำลังทุกตัวนี่เรียกได้ว่าสงสารนิวคาสเซิล
สงสาร
สงสารจริงๆครับว่า
แล้วนิวคาสเซิลก็ไปเจ็บ
โอ้โห
โอ้อย่างเยอะเลย6 คน
6-7 คนของนิวคาสเซิลที่เจ็บไปแล้วจะเอาอะไรไปรับมือแมนซิตี้ครับ
คิดว่าก็ต้องช่วยกันตั้งเกมรับ
เล่นในบ้านยังตั้งเกมรับนะครับ
ต้องตั้งเกมรับอยู่แล้ว
เพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยน่าจะมาแบบบุ
บุกอยู่แล้ว
กแหลกแน่นอนบุกแหลก บุกตามสไตล์เดิมนะครับเพราะว่านัดที่แล้วก็4เมล็ด
4เมล็ด
นัดนี้เท่าไหร่ดีครับระหว่าง นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแมนซิตี้
นิวคาสเซิลไม่เหมือนบอร์นมัธ
นี่
3ก็พอ
โอ้โห3ก็พอ
3ก็พอ
เป็นนิวคาสเซิลชนะไปอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่
แมนซิตี้บุกมา
ชนะ3-0
ถล่มเรียกว่าถล่มดีกว่าครับถล่มนิวคาสเซิลไป 0-3 นะคิดว่าอย่างนั้นพ่อผีแดงก็คิดเหมือนกันแต่แรกว่าจะทายสกอร์นี้เหมือนกัน 0-3 คิดว่าจะน่า แมนซิตี้น่าจะยิงเยอะอะ แต่ว่า มาเล่นนอกบ้านมาเล่นในบ้านนิวคาสเซิลก็อาจจะประมาณหนึ่งนิวคาสเซิลอาจจะตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไป 0-3 เหมือนกันครับ สกอร์เดียวกัน0-3เอาละครับมาถึงคู่บิ๊กแมตช์คู่หยุดโลกคู่ หรือเปล่า
ไม่
<laughs> มันไม่ได้เป็นคู่แบบนั้นแล้วนะครับตอนนี้มันดูเหนือชั้นกันเกินไปแล้วครับระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับ ทีมสุดโหดณตอนนี้ลิเวอร์พูลครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ฟอร์ม2นัด แพ้2นัดรวดอยู่ท้ายตาราง เป็นสถิติที่แบบย่ำแย่มาก แล้วก็มีตัวเจ็บแล้วก็เล่นประสานงานกันไม่ดีDKR ก็เสียลูกง่ายๆไม่รู้จะเสียความมั่นใจหรือเปล่า นะครับส่วนลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลยังไงครับ
ลิเวอร์พูลนี่ตัวเจ็บอย่างเยอะ
ตัวเจ็บเยอะแต่ว่าไอ้ตัวที่เหลืออยู่เนี่ย โอ้โหก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ขี้ๆอยู่เหมือนกัน
โอ้โห โดนแน่ครับผมคิดว่าเลยเนี่ยอันนี้พูดแบบไม่ได้เกรงใจว่าเชียร์เลยคือแบบสงสัยจะโดนครับโดนแน่นอน ต้อง
ต้องเอาสกอร์รวมกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ
โอ้ยฤดูกาลที่แล้วโดนไปเท่าไหร่ครับ
9-0
ไปกลับ 9-0 โอ้โหฤดูกาลนี้ เอาว่าเผาๆหน่อยนะครับขออนุญาต อย่ายิงเยอะมันเขินมันอายครับไม่ใช่อะไรครับยิงก็จนโอ้โหแล้วดูจากฟอร์มตอนนี้ฟอร์มที่ ย่ำแย่เอาเรียกว่าย่ำแย่เลยดีกว่าครับแล้วก็ตัวก็ยังไม่ได้ ยังไม่ลงตัว
แต่ก็เติมมาแล้วล่ะครับอย่างคาเซมิโร่แต่ไม่น่าจะได้ลงเพราะว่า
ไม่น่าทัน
ไม่น่าทัน
ไม่น่าทันไม่น่าทัน แล้วก็ คู่หูกองกลางแม็กเฟสเนี้ยก็โดนถล่มเละ ถล่มหมายถึงทั้งถล่มทั้งในโลกโซเชียลถล่มทั้งในเกมด้วยนะโอ้โห แย่
แย่
ไม่รู้จะเชียร์ไงเลยอ่ะ
เปลี่ยนทีมไหม
คืออยากเชียร์ให้ชนะนะอยากให้ผีเข้าอยากให้ชนะแต่โอ้โหดูจาก รูปแบบเกมดูจาก รูปเกมดูจากตัวผู้เล่นดูจากใจดูจากโอ้โห เชียร์ไม่ถูกเลย ยังไงดีครับคู่นี้ คิดว่า ลิเวอร์พูลจะปานี แมนยูเท่าไหร่ดีครับ
ฤดูกาลที่แล้วนี่มี 5-0 กับ 4-0
ครับ
เติมเต็ม 3-0
3-0 โอ้นี่เบาๆนะ
เอา
ใจคิดเยอะกว่านั้นด้วยนะครับว่าอาจจะโดนเละเทะ 5-0 อะไรเงี้ยเลยอ่ะ อยากทายแบบนั้นเลยครับแต่ก็เกรงใจว่าเป็นทีมเชียร์ อยากเชียร์ให้ชนะเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอ้โหทายไม่ถูกเลยครับเอาเป็นว่าลูกเด็กหงส์ทายว่าลิเวอร์พูลบุกมาชนะแมนยู
3-0
3-0
ครบโหลพอดี
3-0 รวมฤดูกาลที่แล้วเป็นโหลหนึ่งโอ้ยอย่าไปรวมดิ เอาฤดูกาลนี้พอนะครับ ผม พ่อผีแดงก็คิดว่า แมนยูน่าจะต้านทานไม่ไหว ลิเวอร์พูลมาดี อันนี้ถ้าทายเอาสกอร์ทายเอาคะแนนเนี่ยผมก็คิดว่า เชียร์นะเชียร์แมนยูเลยเชียร์อยากให้ทายผิด แต่ผมคิดว่าแมนยูจะแพ้ไป4-0
ฟรีเลยเหรอ
ลิเวอร์พูลต้องอัดเละแน่เลยอ่ะลิเวอร์พูลต้องแบบ บุกมาชนะ แมนยูแมนยูแพ้นะ 0-4 ว้า เศร้า <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับ10คู่ของสัปดาห์นี้ ทายผลกันไปเรียบร้อยแล้วก็หวังใจว่า พ่อผีแดงจะถูกบ้างนะจะได้คะแนนบ้างตอนนี้ลูกนำไปแล้ว12แต้มพ่อได้แค่3แต้ม อันนี้คือในเรื่องของการทายนะครับก็แย่แล้วผีแดงแมนยูที่เชียร์ก็แย่แพ้มา2นัดติด นัดนี้เจอแดงเดือดเข้าไปอีก เผาๆเลยนะ อย่ายิงเยอะนะ เอาแค่ที่ทายนะ อย่าเกิน4นะ4ก็อายแล้ว นะครับก็ลองดูว่าในสัปดาห์นี้จะได้กันไป กี่คะแนนกันบ้างแล้วก็จะทายถูกทายผิดกันกี่คู่นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับรายการพ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
พ่อผีแดง
ลูกเด็กหงส์
วันนี้สวัสดีครับ